เออมือนีได้มาบึงหุนก็เลยยานเวลามาบึงส่วนอย่างพลาถือว่าพวได้มาบึงดุดล้วมือนีมีโอกาสก็ได้มาบึงคุณทางกับสิป,ประมาณนี้โอ้งวัวปูดใดนี่ นี่เป็นยางพารานะถือว่าเป็นของเขาเจ้าเนาะแต่ว่าเขาเจ้าได้ปาดเนาะวันนี้ก็มานํำกานเนาะสองไอ้นอกเนะ้ามัดงัวกินยาเนาะคุณทางก็อยาก,ยากหน่อยนึงด้วย หนทางนี้เป็นหนทางรถอันไทยนะรถไทยกับรถอันกับว่ารถเมีงคูโบตา้าอันนี้เป็นส่วนอย่างพลานานะไก่มาหอดเลยด้วยนี่ตัวที่ปาดันแมนคงของข้าเจ้าเนาะแต่สำหรับของ เพราะเขาใน,มน,น,นแมนตัวนี้เนาะแล้ปีนี้นี่ม่มีคนปาดเนาะผู้ใดที่ว่าสนใจเนาะก็สามารถติดต่อได้เนาะส่วอย่างในแมนตั้ตงอยู่เมืองหุ้น,นแข่งอุดมไซร์ด้วยผู้ใดมีพี่นอ้องพี่น้องหรือว่าสนใจเนาะ ก็สามารถติดต่อแล้วก็แซดถามได้นะว่าอย่างพลาชนิพุกได้ประมาณสิบป่ายปีแล้วเนาะ <m> มีเฮือนให้พ้อเนาะมีเฮือนส่วนให้พ้อเสียดายเนาะเปีนน้่อกบไร้คนที่ว่ามาปาดนะ พอแล้วก็บอาอีกด้ดอผู้ใดที่ว่าสนใจก็มาปาดได้นะหนทางสะดวกด้วยหนทางหนทางที่ว่าเฮามาหันสะดวกนะมีแต่ยางจากบบทันมาอยากกี่ตุ่มในหนึ่งนะถือว่ารถจักก็มาหอดเลยนะสะดวกสบายอันนี้เป็นหมากยางพาราที่ว่ารล่นหล่นจากต้นมาผู้ใดเ่เคยเห็นก็เบิง่งเดอร์ ตอนนี้ยังดิบนะธรรมดาแล้วมันแหงแล้วมันจึงตุกนะยังดิบอยู่จะลนหลายอยู่นะนี่มันเขาเ,ขาเ้าขี่รถคูรถไทเนะขึ้นมาเลยนะขึ้นอยู่จอมปวกเลยถือว่าโหดเติบานะ